สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับสาววีรัมย์อีกแล้วนะคะวันนี้สาววีรัมย์จะมาเล่าเรื่องคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า EP 2 ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะก็คือย้อนกลับไปจากคลิปแรกนะก็คือสาววีรัมย์มีการอุบอิบเกี่ยวกับ คลอดลูกสวีเดนจะเป็นยังไงบ้างนะอะไรประมาณนี้ค่ะก็คืออย่าพลาด EP นี้นะคะ แล้วสาววีรัมย์จะมีเงินเลี้ยงลูกยังไงมีเงินแค่500บาท500โคนนะคะ สาววีรัมย์จะเลี้ยงลูกได้ยังไงนะคะ ก็คือว่า สาววีรัมย์จะพูดถึงตอนที่ว่าเรา จะคลอดลูกสาวแล้วที่สวีเดนจะเป็นยังไงนะคะ มันไม่ได้เลิศหรูอย่างที่เราคิดนะคะเวลาเราคลอดลูกนะคะ สาววีรัมย์ยังจำได้เลยค่ะว่าพอเวลาตอนเมืองไทยก็คือถ้าเกิดเราน้ำค่ำปุ๊บเราไปหาหมอเราอยู่โรงพยาบาลได้เลยนะคะแต่ที่สวีเดนไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดคุณน้ำค่ำ ไหลนะคะก็คือคุณต้อง โทรหาหมอก่อน ซึ่งสาววิลัมก็ทำตามกฎทุกอย่างก็คือโทรหาหมอ พอเราโทรหาหมอปุ๊บ หมอก็บอกว่าเดี๋ยวคุณมานะคะมาที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยสาววิลัมก็คือไปหาหมอเราจะใช้เวลาในการเดินทางจากบ้านสาววิลัมไปหาหมอใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีนะคะแล้วแต่ความเร็วที่เราจะขับรถได้นะคะก็คือพอไปถึงปุ๊บนะคะสาววิลัมก็เข้าไปถึงหมอแล้วก็หมอเขาก็ตรวจเช็คว่าอุ้ยโอเคคือ ช่องคลอดยังไม่กว้างเท่าไหร่นะคะให้คุณกลับบ้านไปก่อนนะคะ แล้วคุณค่อยกลับมาใหม่ตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณปวดท้องมากๆแล้วลูกจะไหลแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นนะคะคุณคะคุณเพื่อนคะคุณเพื่อน YouTube ทุกคนคะ ถามหน่อยค่ะ มีใครอยากจะไปกลับบ้านไปไหมคะ ใช้เวลาเดินทาง 40-45 นาทีนะคะไม่มี สาววิรัมพูดกับคุณหมอเลยค่ะว่าไม่ค่ะสาววิรัมจะอยู่ตรงนี้จะนั่งอยู่ตรงนี้คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีห้องให้สำรองให้คุณก็ไม่เป็นไรค่ะสาววิรัมจะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะจะรอจนกว่า จะมีห้องว่างให้กับสาววิรัมนะคะ สาววิรัมก็นั่งอยู่นั่นแหละค่ะตรงห้องกินกาแฟกับสามีนะคะเขาคงจะสงสารนะคะหมอสงสารเขาก็เลยหาหมอหาห้องให้สาววิรัมนะคะ สาววิรัมก็นั่งตรงนั้นนะคะนั่งแล้วเสร็จทีนี้ก็คือแบบว่าเราปวดท้องมากแล้วเราก็ไปบอกหมอว่าคุณหมอฉันปวดท้องมากแล้วเป็นยังไงมาตรวจหน่อยเขาก็บอกว่าประมาณ แม่มือใหม่นะคะต้องใช้เวลา24ชั่วโมงนะคะใช้เวลา24ชั่วโมง เราก็รอไปแล้วก็ปวดมากแล้วสามีของสาวเวลัมดีมากเลยค่ะตอนนั้นก็คือว่าคือเขาก็พูดกับสาวเวลัมเป็นภาษาอังกฤษว่าเหมือนกับประมาณว่า ฉันไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ฉันเข้าใจว่าเธอปวด เธอ ปวดมากฉันรู้ เธอกัดแขนฉันไหมอะไรประมาณนี้ไงสาวเวลัมก็ไม่รอช้าเลยค่ะ <laughs> กัดเลยค่ะเวลาปวด คือมันเหมือนว่าคือมันไม่รู้จะทำอะไรเราเป็นแม่มือใหม่แล้วก็แบบว่าคือเพิ่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะทำอะไรก็ไม่ถูก เสร็จทีนี้ สาววิลัมก็ ถึงจุดที่ว่า ลูกใกล้จะออกแล้วคือแม่มือใหม่อ่ะเขาจะมีแบบว่าคล้ายๆว่าคือ เขาเรียกว่า แรงดันแรงเบ่งของคุณแม่มือใหม่จริงๆก็คือ แรงเบ่งสาววิลัมก็มีแรงเบ่งในการเบ่งทีนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหัวของลูกสาวของสาววิลัมเนี่ยออกมาครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วเหมือนมัน จินตนาการออกไหมคะคือหลุบๆโผล่ๆหลุบๆโผล่ๆอะค่ะแล้วเรามีการไปหาหมอเรียกหมอ3ครั้งแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยยังค่ะคุณแม่มือใหม่ต้องรอ24ชั่วโมงนะคะ แล้วเสร็จทีนี้คือ สักพักหนึ่ง สามีของสาวเวลัมอะค่ะเขาก็มาดูเขาบอกว่าเธอลูกอะออกมาหัวเนี่ยจะพ้นหัวจะพ้นแล้วเธอจะทำยังไงอะไรประมาณนี้ไงแล้วคือแบบว่าเราไม่รู้อะเราไม่รู้ว่าเราจะเบ่งเพิ่มหรืออะไรเพราะว่าเราเป็น คุณแม่มือใหม่แล้วก็เหมือนกับพอเราหยุดเบ่งปุ๊บหัวลูกก็เข้าไปข้างในอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า มันเป็นเรื่องที่แบบ คือจริงๆอันนี้แม่มือใหม่ไม่ควรทำนะคะจริงๆคือถ้าเกิดว่ามันมีแรงเบ่งก็เบ่งออกมาเลยค่ะ ทำการคลอดด้วยตัวเองดีกว่าค่ะเพราะว่าคือ สาวบุรีรัมย์นะคะ เกือบที่จะเสียลูกคนนี้ไป ด้วยความที่ว่ามือใหม่ของเราแล้วก็คือสวีเดนเขาบอกว่า24ชั่วโมงเขาไม่มาดูเราเลย เขาก็คือให้คำตอบแค่ว่าประมาณว่าคือ แม่มือใหม่ต้อง24ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ว่าเขาจะมาดูเราแล้วเราจะคลอดลูกตอนนั้นเพราะว่า คือหลายๆคนในสวีเดนเขาก็คือใช้เวลา24ชั่วโมงในการคลอดนะคะแต่มันไม่ใช่ผู้หญิงไทยไม่ใช่ผู้หญิง เอเชียนะคะก็คือ ลูกสาววิลัมก็หลุบๆโผล่ๆไงค่ะคือ เราเกือบที่จะเสียลูกคนคนนี้ไปโดยที่ว่าคือความเป็นมือใหม่ของเราแล้วเราไม่รู้อะค่ะเหมือนแบบ เหมือน เวลา คนสมัยโบราณบ้านเราอะเขาบอกว่าคือ เวลาออกคลอดลูกนะ เห็นผีตัวไหนตัวไหนน่ะคือ ในตอนนั้นคือสาวเวลัมคือรู้สึกแบบนั้นเลยคือจนไม่รู้ว่า เราจะทำยังไงดีเราได้แต่แบบว่าเอ้ย แบบ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ว่าอุ้ยทำไมกูทำไมจนตั้งปฏิญาณว่าจะไม่อยากมีลูกอีกแล้วเพราะมันเจ็บปวดเหลือเกินแล้วมันไม่ใช่อ่ะค่ะแล้วก็คือแบบว่าเรา กลัวหนึ่งเรากลัวเพราะว่าเราอยู่คนเดียว อยู่ในห้องคลอดกับสามีสองคนแล้วเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้เห็นพ่อเห็นแม่ที่มานั่งอยู่กับเราข้างๆ ตอนเวลาเราคลอดเราอยู่แบบ จะพูดว่าตัวคนเดียวอ่ะประมาณแบบ มัน ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ไม่ คลอดที่เมืองไทยดีที่สุดค่ะเพราะว่าเราจะได้เห็นพี่เห็นน้องนะคะคือสัญชาติของลูกเนี่ย เรามาทำทีหลังไม่ได้ยากวุ่นวายเลยนะคะคำว่าสัญชาติของลูกนะคะ สัญชาติลูกมาทำที่เมือง ลูกได้สัญชาติไทยมาทำที่เมืองนอกทำง่ายกว่าทำสัญชาติ ลูกเป็นคนไทยอีกด้วยซ้ำนะคะ อันนี้สาววิลัมการันตีเลย เสร็จ เราก็ สาววิลัมก็คลอดลูก ออกมา โดยที่ว่าลูกนะต้องแบบ ตัวเละคือแบบว่าเขาต้องเข้าห้อง ICU เพราะว่าเขา ขาดอากาศหายใจไปสักพักนึง แล้วก็คือ เราก็ได้มีการฟ้องร้องกับหมอนะคะว่าคือความบกพร่องของคุณมี ฉันเป็นผู้หญิงเอเชียฉันไม่ได้ใช่เป็นคนสวีเดนเพราะฉะนั้น24ชั่วโมงนะคุณจะไม่สามารถที่จะใช้กับผู้หญิงเอเชียได้ ก็เขาก็มีจดหมายไปขอโทษขออภัยกับเราสาววิลัมก็อยู่ที่โรงพยาบาลไป สักพัก2วันนะคะก็คือเขาก็สอนในการเลี้ยงดูลูกในการให้นมลูกในการเปลี่ยนแพมเพิร์สอาบน้ำให้ลูกเหมือนปกติที่โรงพยาบาลหลายๆที่นะคะ ประสบการณ์แบบนี้นะคะโรงพยาบาลเวลาเราคลอดลูกนะคะที่สวีเดนไม่ใช่สาววิลัมคนเดียวที่เป็นหลายๆคนที่เป็นแต่สาววิลัมรู้สึกว่าสาววิลัมก็คือเกือบที่จะเสียลูกคนคนนี้ไป ด้วยความที่ว่าเราเป็นแม่มือใหม่ ถ้าเขามาดูแลเราสักนิดนึงเยอะกว่านี้ ลูกสาววิลัมเขาก็จะ เกิดวันที่8เดือน8พ.ศ. 8นะคะ คือมันผ่านไปแค่ไม่กี่นาที ลูกสาววิลัมก็เลยเกิดวันที่9เดือน8พ.ศ. 8นะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือเราก็ผ่านตรงจุดนั้นไปได้แต่ ถ้าในวินาทีที่ว่าเราต้องเสียลูกสาวคนนี้ไป สาววิลัมจะ เสียใจมากๆแม้กระทั่งเวลาเราพูดถึงตรงจุดนั้นไปนะคะสาววิลัมยังมีความรู้สึกว่าเสียใจอยู่เลยว่าคือแบบว่า ถ้าวันนั้นน่ะ มีอะไรเกิดผิดพลาดไปลูกเราเกิดไม่แข็งแรงจริงแล้วเราต้องเสียลูกคนคนนี้ไปเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นคือคลอดลูกที่เมืองไทยดีที่สุด แล้วเวลาเรามาอยู่ที่เมืองแล้วเราอยู่เวลาอยู่เมืองนอกนะคะคุณเพื่อนๆคะ เราเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่มีใครมาช่วยเลี้ยงลูกให้เรานะคะ ที่เมืองไทยเรายังมีเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวคนนั้นคนนี้ไปเลี้ยงลูกให้เรา เราเลี้ยงลูกเขาเขาเลี้ยงลูกเรานะคะ เอาไปฝากใครก็ได้ ฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนฝากฝูงก็ได้ที่นี่ไม่ได้นะคะ แม้กระทั่งแม่สามี เวลาจะฝากเขาเราก็ต้องมีเวลาในการฝาก ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณจะโทรศัพท์ไปแล้วบอกไปฝากลูกไม่ได้ ที่นี่เขาจะไม่รับเลี้ยงลูก ไม่ฝากลูก ของเรานะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกๆบ้านนะคะ แต่ว่าก็คือบ้านของสามีเราจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าแกก็ไม่ใช่ว่าแกไม่ดี แกก็ดี แต่คือว่า ฝรั่งโดยส่วนมากก็คือว่า เขาใช้ชีวิตแบบว่าตัวใครตัวมันเลี้ยงลูกเอง คือเขาไม่ได้มานั่งสนใจ ลูกก็ไม่เคยเลี้ยงแม่ แม่ก็ไม่เคยเลี้ยงลูกอะไรประมาณนี้คือจะเป็นแบบนี้คือถ้าลูกแก่ไปก็คือ เอ้ย ถ้าแม่แก่ไปก็คือไปส่งสถานสงเคราะห์แค่นั้นเองค่ะ คนไทยเราโชคดีนะคะ ที่ว่า มีลูกที่คอยเลี้ยงดู ที่นี่ไม่มีนะคะ จริงๆ อันนี้คนที่มาอยู่สวีเดนนะคะ ก็คือ เสียใจด้วย สาววิลัมถ้าอยู่ที่นี่ก็คงต้องเป็นบุคคลที่ต้องเสียใจเหมือนกัน เพราะว่าคือลูกก็ไม่เลี้ยงแม่นะคะ เวลาแก่เฒ่าไปนะคะ เสร็จ สาววิลัมก็จะพูดต่อเกี่ยวกับ เราอยู่ได้ยังไงกับเงิน500 โครนหรือ 2,500 บาทไทยบ้านเรานะคะ ก็คือ ที่นี่เขาจะมีค่าเลี้ยงดูเด็ก ที่เพิ่งคลอดมาใหม่ เขาจะให้ค่าเลี้ยงดู ตอนนั้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วเขาจะให้ค่าเลี้ยงดูประมาณ 1,050 เท่าที่สาววิลัมจำได้นะคะ ตอนนั้น 15 ปีมาแล้วเรา สาววิลัมก็อาจจะจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็ประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ 1,050 1,050 ก็คือประมาณ 1,050 คูณ 500 ก็จะอยู่ประมาณที่ 5,000 หน่อยๆค่ะ ประมาณ 5,000 หน่อยๆไม่ได้เยอะมากมาย ตีไปสัก 5,000 จะได้ไม่ต้องมีเศษมีอะไรก็คือ 5,000 ที่เขาให้เป็นค่าเลี้ยงดูลูก แล้วก็ สาววิลัมก็มีเงินที่ สามีให้ทุกเดือนเดือนละ500 โครนในการจับจ่ายใช้สอยทุกอย่างนะคะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบหมื่นนะคะ ก็ตีไปเกือบหมื่นก็อยู่กันไปได้ คือทั้งนั้นทั้งนี้ คำว่า แม่ก็คืออะไรก็ต้องให้ลูกก่อน เราก็ต้องซื้อเวลาเงินเดือนออกมาปุ๊บเราก็ต้องซื้อแพมเพิร์สให้ลูกตุนไว้เลยนะคะแล้วก็นมผงให้ลูกเพราะว่า ตอนที่สาวบุรีรัมย์คลอดลูกแล้วลูกสาวมีภาวะในการแพ้นมแม่ เราไม่สามารถที่จะ ให้นมลูกได้ลูกต้องกินนมผงแล้วก็ ถ้าเกิดว่าลูกอยากจะกินนมแม่ก็คือต้องใช้ เหมือนยาหยอดอะค่ะเพื่อที่ให้เขากินแก้แพ้ยาแก้แพ้อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีสำหรับเด็กเลย เพราะฉะนั้นสาวบุรีรัมย์ก็เลือกในการที่ว่าให้ลูกกินนมผงนะคะ ก็คือเขาก็กินนมผงไปเรื่อยๆทีนี้สาวบุรีรัมย์ก็เริ่มมีความคิดว่าเอ้ยเราจะอยู่แบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วตอนนั้นนะคะก็คือเป็น ช่วงที่ว่า สาวบุรีรัมย์คลอดลูกตอนช่วงสิงหา กันยาก็ยังเป็นหน้าร้อนอยู่ คือสาวบุรีรัมย์ก็คือ หารายได้พิเศษ ก็คือเก็บบลูเบอรี่ขายนะคะตักบลูเบอรี่ขายเนี่ยนะคะ แล้วสาวบุรีรัมย์เป็นคนที่ขยันมากอันนี้พูดจริงๆคนที่ไม่เคยทำนานะคะคนที่ไม่เคยทำนามาก่อน หรือคนที่ไม่เคยลำบากมาก่อนนะคะ เก็บบลูเบอรี่ไม่ได้นอกจากใจจริงๆแล้วก็ความลำบากที่มันบังคับให้เราต้องทำนะคะเพราะว่ามัน เพื่อนๆนึกถึงอะเวลาดำนาเสร็จอะก้มๆเงยๆอะจะเจ็บหลังไหม อันเดียวกันเลยค่ะแล้วสาวบุรีรัมย์คือตั้งหน้าตั้งตาเก็บ ทำมาหากินทำเชื่อไหมว่าสาวบุรีรัมย์สามารถทำเงิน สาวบุรีรัมย์สามารถทำเงินในการเก็บบลูเบอรี่ได้วันละ1,000 โคน วันละ 5,000 บาท ต่อวัน สาวบุรีรัมย์ก็ทำไปทั้งเก็บบลูเบอรี่มีคนมาซื้อก็เก็บตอนแรกก็เก็บ ตอนแรกก็คือไปติดป้ายนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นอีก้าอะไรประมาณนี้ค่ะห้างสรรพสินค้าเล็กๆช็อปเล็กๆร้านขายของเล็กๆประมาณว่ามีใครอยากจะซื้อไหมบลูเบอรี่โลนึง 30-40 โคนอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือไป เสร็จสุดท้ายก็คือว่าคือมีคนสนใจมันราคามันถูกมากเขาขายจริงๆอ่ะราคาก็คือโลละ60 50 60แต่สาวบุรีรัมย์ขายถูกมากคนก็สนใจสาวบุรีรัมย์ก็ เก็บขายนะคะเก็บขายเก็บแบบเฮ้ยมันได้เงิน เก็บเห็ดขายเก็บแบบเหมือนใช้ชีวิตบ้านนอกบ้านเราเลยแต่ว่ามันใช้ชีวิตที่ลำบากจากผู้หญิงที่ไม่เคยลำบาก เราทำงานบริษัทมาก่อนเราทำงานห้างมาก่อน แล้วเรามาอยู่ที่นี่ด้วยความลำบากเนี่ยคือ มันไม่ใช่เรา มันเป็นอะไรที่ว่า ลำบากมากๆค่ะแต่ว่าเราก็ต้องทนเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งชีวิต ที่เพิ่งออกมา ลืมตาดูโลกเพื่อที่จะมีเงินใช้ มีข้าวกินมีนมกิน มีทุกสิ่งทุกอย่างมีเสื้อกันหนาวมีสิ่งที่ ทำให้เขาสุขสบายด้วยความที่ว่าแม่คนหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ลูกได้ แต่ในความในสามีของสาวบิลัมเนี่ยเขาทำอยู่แล้วคือเขาทำงานเงินเดือนประจำแล้วเขามีค่าใช้จ่ายของเขาคือหนี้สินภาระหนี้สินค่าน้ำค่าไฟของเขาอยู่แล้วซึ่งเราเป็นภรรยาตอนนั้นคือเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักเราอยู่ด้วยความที่ว่า เฮ้ยลำบากก็ช่างเถอะอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้เก็บไม่ได้ถึงกับกัดก้อนเกลือกินฉันก็ยังมีกินฉันก็ยังอยู่ได้ฉันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายแต่ก็คือลำบาก ถ้าคิดย้อนหลังไปว่าเวลาเราไปอยู่เมืองไทยเราอยู่ที่เมืองไทยอ่ะเราสุขสบายกว่านี้อีกแต่เราอยู่ที่นี่ด้วยความลำบาก สาวบุรีรัมย์ก็ทำงานไปทำแบบคือ ทำแบบ มีเงินอ่ะเพื่อนๆมีเงิน เก็บบลูเบอร์รี่ขาย เก็บเห็ดขายมีเงินเชื่อไหมสาวบุรีรัมย์มีเงินเก็บอ่ะ 20,000 แค่ช่วงระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆมีเงินเก็บ 20,000 สาวบุรีรัมย์เก็บบลูเบอร์รี่เพื่อนๆลองคิดไปดูว่า วันละพันแค่บลูเบอร์รี่ที่สาวบุรีรัมย์ทำเก็บมาแล้วนะคะเป็นเพื่อนๆคิดจินตนาการเลยนะคะว่า เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะ ขึ้นภาพให้ดู เพื่อนๆคิดดูว่าเก็บบลูเบอร์รี่มาแล้วด้วยความยากลำบากขนาดไหน ต้องมาทำความสะอาด ทำความสะอาดเนี่ยยากกว่าเก็บอีกนะพี่ต้องใช้เวลามากเลยถึงจะได้บลูเบอร์รี่ มาแบบ เป็นถังหนึ่ง แล้วไปขายให้เขาเป็นโลโลเนี่ยมันเป็นความลำบาก คนสวีเดนทั่วไปเขาไม่ทำคือมีแต่คนไทยเนี่ยแหละค่ะทำทุกอย่างเพื่อแลกมาด้วยเงิน ที่จะสามารถดูแลเลี้ยงดูครอบครัวได้ สาวบุรีรัมย์ก็อดทนก็ทำไปแบบ โอ้ย เพื่อนๆตอนนั้นนะจะบอกเลยว่าคือ สงสารตัวเองจริงๆสงสารตัวเองสงสารตัวเองมากๆเก็บบลูเบอร์รี่ขายเก็บเห็ดขายนะคะ พอมาถึงหน้าหนาวพี่ตอนถึงหน้าหนาวสิลำบาก ลำบากอะไร ไม่มีงานทำเพราะไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีเงิน แล้วเงินที่เราใช้เงินที่เราเก็บบลูเบอร์รี่มาได้แล้วก็ต้องมาใช้จ่ายค่าอยู่ในตอนช่วงหน้าหนาว ดูแลลูก จิปาถะ เวลาหน้าหนาวมาเราต้องมีค่าเกี่ยวกับพวกเสื้อกันหนาวเสื้อร้อนเสื้อหนาวของที่นี่แล้วรองเท้าหนาวรองเท้าร้อนหลายอย่าง มันเยอะแยะจิปาถะพี่แม้กระทั่งรถเข็นให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการใช้จ่ายไปเยอะแยะมากมาย พอช่วงหน้าหนาวปุ๊บเราก็เอ้ยจะทำอะไรดีอ่ะ เรา แล้ว เราจะทำอะไรเพื่อที่จะให้เรามีเงิน ที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้แล้วก็คืออยู่ได้แบบ ไม่ลำบาก สาววีรัมย์ก็ได้คุยกับสามีนะคะว่าคืออยากทำงานไม่รู้จะทำงานอะไรอยากทำงานเพราะว่าคือถ้าเราทำงานเราก็จะมีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวจุนเจือครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ สาววีรัมย์ก็ได้ไปรู้จัก พี่คนนึงนะคะเขาเป็นคนไทยเขาก็แนะนำให้ว่าเอ้ย ทำความสะอาดไหมอะไรประมาณนี้ตอนนี้เขาก็ยังรับพนักงานอยู่ช่วงแค่ ช่วงชั่วคราวอะไรประมาณนี้มาทำชั่วคราวไหมเพราะว่าเขายังรับอยู่อะไรประมาณนี้สามีก็เอ้ยเราไม่เคยทำงานทำความสะอาดมาก่อนแต่เราก็ต้องลองดูว่า เราจะทำได้ไหม อะไรที่เราไม่เคยทำเรายังทำมาแล้ว แล้วเราก็ต้องลองทำดู สาววิลัมก็เลยลองทำดูค่ะ ก็คือ เป็นบริษัท เหมือนโรงงานนะคะข้างๆใกล้ๆบ้านที่สาววิลัมเคยถ่ายรูปให้ดูค่ะ สาววิลัมก็ไปทำงานที่นั่น แต่มันยากมากเลยนะคะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ภาษาเลยเพราะว่ามาอยู่ที่สวีเดนแรกๆก็ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าเราท้องเลยแล้วเราก็ต้องเลี้ยงดูลูกเราก็ไม่ได้มีภาษาเราก็พูดได้ภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆงูปลาปลา snake fish fish นั่นแหละค่ะอันเดียวกันแหละ ก็พยายาม เอ๊ะเราจะมาพูดแต่ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เราต้องมาพูดภาษาสวีเดนเพื่อที่จะได้งานทำ ทีนี้ สาววิลัมก็มาเปลี่ยนความคิดมาใช้ความคิด การดำเนินชีวิตแบบใหม่คือจากที่ว่าเราจะต้องมาพูดแต่ภาษาอังกฤษสาววิลัมจะไม่พูดแล้วภาษาอังกฤษสาววิลัมก็จะพยายามที่จะพูดภาษาสวีเดนมากขึ้น ดูทีวีสวีเดนมากขึ้น ดูหนังการ์ตูนลูกอะค่ะเวลาลูกนั่งดูการ์ตูนเราก็ดูกับลูกกันแหละค่ะนี่แหละคือเราได้ภาษาจากลูกเวลาดูการ์ตูนนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ แล้วทีนี้สาววิลัมก็ทำงานทำความสะอาดในออฟฟิศ ของ โรงงานนั้นนะคะ อันนี้สาววิลัมมีเรื่องเล่าที่บอกขำๆมากเลย ก็คือว่า เพื่อนสาววิลัมโทรมาหาเพื่อนที่ทำงานออฟฟิศด้วยกันนะคะที่อยู่ที่เมืองไทยเขาก็โทรมาหา เอ้ยตาลเป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นั่นสุขสบายไหมสนุกไหมอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้ทำงานหรือยังมีลูกหรือยังอะไรประมาณนี้สาววิลัมก็เล่าให้เขาฟังทุกอย่างแหละครับโอ้ยมีลูกแล้วลูกสาวน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยสามีก็ดีมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างสุขสบายค่ะตอนนี้ทำงานแล้วค่ะตอนนี้ทำงานแล้วค่ะด้วยความที่ว่าเราอายที่ว่าอายเพื่อนที่ว่าเราต้องมาอยู่ลำบากตอนนั้นนะคะ สาววิลัมก็บอกเพื่อนไปว่าโอ้ยใช่ทำงานแล้วจ้าทำงานแล้วเพื่อนอันนี้ก็คือทำงานแล้วไอ้ทำงานอะไรเราก็ทำงานออฟฟิศเหมือนเดิมแหละทำเหมือนเดิมที่เราทำงานออฟฟิศนั่นค่ะ แต่สาวบุรีรัมย์ก็ไม่ได้โกหกนะคะสาวบุรีรัมย์ก็ทำงานออฟฟิศจริงๆ แต่สาวบุรีรัมย์พูดไม่หมดแค่นั้นเองก็คือทำความสะอาดออฟฟิศนั่นแหละค่ะ แต่ก็บอกเพื่อนไปว่าทำงานออฟฟิศแต่ทำความจริงๆแล้วสาวบุรีรัมย์ทำความสะอาดออฟฟิศนะคะ ทีนี้เพื่อนก็บอกอุ้ยดีนะดีใจด้วยนะที่แบบได้ทำงานดีทำงานออฟฟิศเหมือนเดิมที่เราเคยคุ้นเคยมาอะไรประมาณนี้ไง แต่ว่าขอบคุณนะที่ โทรมาหามาให้กำลังใจอะไรประมาณนี้นะคะสาวบุรีรัมย์ก็ขอบคุณเพื่อนมากอะไรประมาณนี้เขาก็คงเป็นห่วงแต่ว่าเราก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรมากมายเพราะว่าอายเขาไงคะเพราะว่าคือ เวลาสมัยที่สาวบุรีรัมย์มาอยู่ตอนแรกนะทุกคนน่ะเขาจะว่า ฟาดฝันมากเลยว่าคือมาอยู่เมืองนอกต้องมีความสุขสบายมีความเลิศหรูอลังการทุกอย่าง แต่พอมาอยู่แบบนี้มันไม่ใช่เราก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเพื่อนเหมือนกับแบบว่าเฮ้ย ตอนที่เราได้ผัวฝรั่งเราก็อยู่อย่างสุขสบายหรูหราอลังการเงินเดือนผัวก็ให้มาอะไรประมาณนี้ พอมาอยู่ถึงจุดนี้แล้วเรามาอยู่แบบนี้น่ะ เราก็รู้สึกอาย ไม่ใช่สาวบุรีรัมย์คนเดียวที่เป็นก็คือหลายๆคนที่เป็นเหมือนกันแบบคืออายในสิ่งที่เป็น แต่ตอนนี้นะสาวบุรีรัมย์ไม่อายเลยค่ะจริงๆอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่แย่ๆไม่ใช่แย่นะคะเป็นประสบการณ์ดีๆที่เรา ที่ ให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งเราต้องอยู่ได้อยู่ได้ด้วยตัวเองเราต้องแข็งแกร่งเราต้องอยู่ได้ คำว่าเมืองนอกเนี่ยก็เหมือนบ้านเรา สาวบุรีรัมย์จะคิดแบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คือว่า สาวบุรีรัมย์อยากจะเป็นแรงกายแรงใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่เมืองนอกแล้วใช้ชีวิตเหมือนสาวบุรีรัมย์นะคะให้อยู่แบบมีความสุขอย่าไปคิดอะไรมากมายเพราะว่า สาวบุรีรัมย์อยู่มาแบบลำบากประสบการณ์ที่แบบว่า แย่ๆมาสาวบุรีรัมย์ก็ผ่านมาหมดแล้วแต่บางทีเราอาจจะพูดไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ EP นี้สาวบุรีรัมย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า สาวบุรีรัมย์จะทำยังไงทำงานอะไร หลังจากนี้ไปนะคะตอนที่สาวบุรีรัมย์ ได้ทำงานบริษัทแล้วแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดคือมันเป็นเหมือนกับเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งในการทำงานแล้วเราจะอยู่ได้ยังไง เราจะอดทนอยู่ได้ยังไง แล้ว สามีจะอยู่ สาวบุรีรัมย์จะอยู่กับสามีได้นานเท่าไหร่จะอยู่กันยังไง เดี๋ยวรอ EP หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบุรีรัมย์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้สาวบุรีรัมย์ไปตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกัน EP ที่3นะคะสาวบุรีรัมย์จะมาเล่าให้ฟังว่า คนไทยทำงานที่สวีเดนเขาทำงานอะไรบ้างทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะพบกับ EP หน้านะคะ